จริงๆผมเริ่มงานผมอะครับเริ่มทำจาก street art ก่อน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราเหมือน เท้าความคือผมอะชอบศิลปะ แล้วก็รู้สึกว่า เราอยากโชว์งานศิลปะของเรา แต่ตอนแรกอะเรารู้สึกว่า เราไม่มีใครเห็นงานของเรา แล้วเราทำยังไงดี เรารู้สึกว่าถ้าแกลเลอรี่ตอนนั้นแกลเลอรี่ไม่ยอมรับเราหรือแบบว่าเรายังเป็นแบบไม่มีที่โชว์เราก็เลยเริ่มจาก street art ก่อน ซึ่งตอนนั้นอะเริ่มทำที่ต่างประเทศด้วย พอเริ่มทำ street art คนก็เริ่มรู้จักมากขึ้น แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ โชว์ในแกลเลอรี่แล้วก็อาจจะโชว์ในหลาย ๆ ที่ หลาย ๆ แกลเลอรี่อะครับหลายๆ exhibition ด้วยอะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งของงานที่ผมแบบว่าเคยแสดงมาครับผม ก็จริงๆ ผมอะ ชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กอยู่แล้วตั้งแต่แบบ จำความได้คือเด็กๆเลย แล้วก็ สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบดูพวกการ์ตูนแล้วก็ดูเรื่องราวเกี่ยวกับ science เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเหมือนพวกหนัง Star Wars หนังที่มันมีความเป็นแบบว่าอวกาศนิดนึง ซึ่งผมรู้สึกว่างานผมมันอาจจะมีกลิ่นของความแบบ futuristic ด้วย ไม่ว่าจะเป็น black hole หรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มันดูแบบว่าเหมือนมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าสิ่งพวกนี้ มันคือเป็นตัวเราแล้วเราสามารถเอาไปต่อยอดเป็นงาน digital art ได้ อันนี้คือ 2 งานแรกที่ผมลองทำเป็น NFT ซึ่งอันเนี้ยสองอันเนี้ยทำตอนที่ตอนนั้นเนี่ย NFT ค่อนข้างเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีชื่อเสียงเอ้ยไม่ใช่มีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะคนสนใจ NFT มากๆ ซึ่งสองอันเนี้ยมันเป็นแอนิเมชันชื่อว่า The Light กับ The Darkness ก็คือเหมือนเป็นตัวแทนของพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์ซึ่งจริงๆ มันเป็นแอนิเมชันอันนี้เป็น one of one ขายใน Foundation นะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะมาเล่าถึง NFT ที่จะทำตอนนี้ชื่อโปรเจกต์ว่า Galactic Konquest ซึ่งตอนแรกเนี่ย เริ่มยังไงก็คือผมรู้สึกว่า มันก็มีหลายกระแสนะ บอกว่าจริงๆ artist ถ้าเป็นในโลกทั่วไปที่เขาขาย painting ที่เขาทำงานใน exhibition อย่างเงี้ย บางคนเขาก็ anti NFT หรือบางคนก็มองว่าก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยทำได้ ส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่า ไหนๆก็ เกิดมาทั้งทีแล้วก็อยากลองทำอะไรที่มันแบบว่าที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่safe zone ของเราบ้างดีกว่า แล้วก็รู้สึกว่าก็ไม่ผิดอะไรที่artist ที่เป็นสายที่ไม่ใช่ดิจิตอลตั้งแต่แรกจะมาทำ NFT ซึ่งก็ถ้าระดับโลกอย่างเงี้ยก็มีให้ดูอย่างเช่นมูราคามิที่เขาทำเหมือนมูราคามิ flower อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเราลองมาเริ่มทำดู ซึ่ง ผมรู้สึกว่า เราไม่ได้อยากจะแบบตอนแรกนะ คือเราไม่ได้อยากจะทำแล้วก็รีบขายเลยด้วยซ้ำเพราะว่าผมรู้สึกว่า การทำ NFT ของผมมาผมรู้สึกว่าเราอยากใช้ความชอบ สิ่งที่เราอินกับมันตั้งแต่เด็กอะมาเป็นตัวผลักดันให้โปรเจกต์เนี้ยมันมีเนื้อเรื่อง เพราะว่า NFT บางอันอย่างเงี้ยเขาอาจจะออกมาเป็นแค่ เขาเรียกว่า profile picture แล้วก็จบไปแต่ผมแค่รู้สึกว่า ผมอาจจะไม่ได้ทำโปรเขาเรียกว่า NFT เยอะขนาดนั้นอาจจะทำแค่โปรเจกต์นี้โปรเจกต์เดียวแต่เป็นโปรเจกต์ที่ยาวนานผมก็เลยคิดว่าการใส่ detail หรือการใส่รายละเอียดให้มันอ่ะเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งอันเนี้ยก็ปรึกษากับทีม Pixel Paint ด้วยว่าทำยังไง ซึ่งสิ่งที่ได้มาคือผมชอบความเป็น เขาเรียกว่าหนังไซไฟซึ่งเป็นแบบแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชอบแบบ Star Wars ชอบอะไรที่มันมีความแบบ มีความเป็นโลกอีกโลกหนึ่งมีความเอเลี่ยนแล้ว บวกกับงานที่ผมเป็น teleport ด้วยก็คือเหมือนการ warp การ warp เนี่ยหมายถึงว่าการแบบว่าไปในที่ต่างๆ ซึ่งจริงๆการ warp เนี่ยมันก็เป็นถ้าคุณแบบดูหนังในแบบในช่วงในที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีบางเรื่องที่มันพูดถึงการ warp ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ Interstellar อะไรวะ ที่แบบว่าเขา warp ปุ๊บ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 ข้ามเวลาหรือข้ามโลกได้ ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยอนาคตอย่างเงี้ยการ teleport อ่ะมันอาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆในโลกใบนี้ก็ได้ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยถ้าทำ NFT เนี่ยบางทีการที่มีเรื่องราวที่มันแบบว่าใส่ detail ให้กับมัน แล้วก็ตั้งใจทำเรื่องราวให้กับมันบางทีอะ value ของงานมันก็มากขึ้นมากกว่า เหมือนสร้างการ์ตูนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็เริ่มมาจากว่าเราลองมองว่า อ่ะถ้ามันจะ teleport เราเป็นหน่วยงานอะไรดีเราก็เลยคิดว่า เราลองคิดภาพไหมว่าถ้าโลกมันถึงจุดที่แบบว่า อยู่ไม่ได้แล้ว ซึ่งตอนนี้เราก็อาจจะรู้สึกไม่ว่าจะเป็น PM หรือว่าจะเป็นทรัพยากรที่มันแย่ลงเงี้ย ในอีก 20 ปีข้างหน้าหรืออะไรเงี้ยถ้าเริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าเรามีหน่วยงานหนึ่งชื่อ Galactic Konquest ในการที่จะไปหาโลกใหม่ในการอยู่ หรือแบบว่าเราต้องมีพันธมิตรต่างดาว ซึ่งตอนนี้นาซาก็บอกแล้วว่ามีมนุษย์ต่างดาวแน่นอน ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็นเหมือนตัวสเก็ตแรก ๆ ที่อันนี้ cap มาจากกระดาษที่ผมสเก็ตไว้ตั้งแต่แบบ 2-3 ปีก่อนแล้วครับ คือ NFT เนี่ยส่วนหนึ่งคือมันมีเรื่องของปริมาณด้วย ก็คือเรารู้สึกว่าเราอยากขายเป็นเซต ซึ่งเซตเนี่ยมันก็ต้องเกิน100ตัวอยู่แล้ว ซึ่งผมคิดว่าโอเคหน่วยงาน Galactic Konquest เนี่ยถ้ามองว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งคล้ายๆ NASA เราต้องมีหน่วยงานอะไรบ้าง ซึ่งมันอาจจะต้องเริ่มจากมี CEO ไหมมี ground แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีฝั่งที่เป็นเอเลี่ยนที่เป็นพันธมิตรของเราไหม คือเราคิดเป็นเหมือน mapping อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเนี้ยก็โชว์อันเนี้ยไม่เคยแบบเอามาโชว์ก็คือ เป็นแบบ เป็นภาพสเก็ตตอนแรก ๆ ที่แบบว่า เอ้ยมันเป็นอะไร ถ้าเป็นหุ่นยนต์ ถ้าเป็นอะไรเงี้ยมันมีอะไรได้บ้าง หรือว่าสัตว์ประหลาดอย่างเงี้ยที่เขาเป็นกึ่งกึ่งแบบว่ากึ่งแบบสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำได้ไหมแล้วหุ่นยนต์หรือแบบผู้ปฏิบัติการของเราอย่างเงี้ยเป็นยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับโอเค แล้วตอนนี้เราก็มาแตกให้ดูว่าคือตอนทำอ่ะมันก็สนุกที่แบบว่า เออเราไม่ได้ทำแค่รูปแต่เราทำเหมือนเป็นองค์กรสร้างองค์กรเนี้ยขึ้นมาจริงๆเรามันต้องมีอะไรบ้างเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้ตัวอย่างนะครับก็คือ เรามี ground เรามีฝั่ง Explorer เรามีฝั่งที่เป็นเหมือนเป็นแบบว่าmanagement แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นชุดของเอเลี่ยนนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นพวกแพทย์พวก scientist หรือแม้กระทั่งพวกหุ่นรบปฏิบัติการเนี่ยเราก็คิดมาแล้วก็ ด้วยความที่ตอนนี้มันมี variety ของคน เราก็ไม่ได้ทำแค่คนเอเชีย ซึ่งปกติผมจะวาดเด็กเด็กผู้ชายที่เป็นเด็กเด็กผู้ชายเอเชีย เพราะว่ามัน represent ของ represent ตัวผมด้วยแต่อันเนี้ยเราก็มีสีผิวมีทรงผมมีอะไรที่มัน variety พูดถึง อยากให้ทีเนี้ยมันเป็นของทุกคนได้จริงๆไม่ใช่แค่แบบของคนประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีเอเลี่ยนด้วย อันนี้ก็เป็นแบบว่า ภาพสเก็ตซึ่งมันก็จะมีเราก็คิดเพ้อไปเรื่อยเพ้อฝันขึ้นไปอีกจากที่มันแบบว่ามีหน่วยงานพวกนั้นเรามีพันธมิตรที่เป็นแบบ เอเลี่ยนไหมซึ่งเอเลี่ยนเนี่ยผมรู้สึกว่าไอเดียต่างๆอ่ะมันมาจากที่ผมสั่งสมมาตั้งแต่เด็กการที่ชอบดูการ์ตูน การที่ชอบ คือซึมซับแอนิเมชันมาด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบออกมาเป็นอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวที่มีพลังจิต หรือแบบว่าตัวที่สามารถแบบว่า อ่านใจมนุษย์ได้ หรือตัวที่เป็นครึ่งนกอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งสัตว์ประหลาดก็ตาม อันนี้เป็นภาพโปรโมทว่าแบบโอเค เรามีหน่วยงานอะไรบ้างแล้วเราจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยก็ติดตามได้ต่อไปครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ Explorer คือเป็นแนวเหมือนหน่วยที่ไปศึกษาโลกเขาเรียกว่า ในดาวที่ไม่เคยรู้จัก อันนี้เป็นพวก ground ซึ่งจะแต่งตัวธรรมดา ซึ่ง ถ้าดูเนี่ยมันจะมีความ variety มาก ๆ แล้วก็ อาจจะบอกว่าแต่ละ detail แต่ละชิ้นส่วน แต่ละ หน่วยงานทุกอย่างมี background แล้วก็มีเนื้อเรื่องมาไม่ได้มาลอย ๆ ด้วยครับ ก็เลยรู้สึกว่าจริง ๆ NFT กับ Artist เนี่ยผมรู้สึกว่า มันก็แค่เป็น tool หนึ่ง NFT ก็เหมือน ผมทำ sculpture ผมทำ painting ผมทำ interactive media NFT ก็เป็นเหมือน อีกสื่อหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ทุกคนสามารถทำได้ จริงๆ ไม่ต้องเป็น artist ก็ทำได้ ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้แบบโลกศิลปะกว้างมากๆ แล้วในเชิงที่ว่าอยากทำอะไรก็ทำได้หมด ซึ่งผมรู้สึกว่า NFT ก็เป็นแค่ tool หนึ่งที่ artist สามารถลองแล้วก็ผลิตผลงานที่ ใช้จินตนาการของตัวเองสร้างขึ้นมาได้นะครับผม ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยจริงๆทำตั้งแต่ หลายปีแล้วนะ 2 ปีกว่าแล้วแต่เพิ่งออกมาเป็นรูปเป็นร่างเพราะว่าเราให้เวลากับการเขียน story เยอะมากๆครับยังไงก็ ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ